สี่หุ้นสุดสวิงนะครับเรียกว่าทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับเรียกว่าแม้สภาพตลาดหุ้นวันนี้โดยรวมๆต้องบอกเลยว่าโอ้โหปรับตัวลดลงเกือบ ยี่สิบสี่ จุดนะครับเรียกว่า volume การเทรดนี่ก็เรียกว่ามากกว่า หนึ่งแสนล้านบาท แต่ก็มีหุ้นสุดสวิงที่ถือว่ามีเกมหุ้นที่เร่าร้อนนะครับแล้วก็มีความน่าสนใจนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ ไทยเศรษฐกิจประกันภัยนะหรือว่า ที เอส ไอ นั่นเองวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สี่สิบแปด ตังค์เพิ่มขึ้น สิบเอ็ด ตังค์นะครับเรียกว่าคิดเป็น ยี่สิบเก้า จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสวิงตัวที่ สองนะศรีนานาพรนะหรือว่า เอส เอ็น เอ็น พี ราคาหุ้นปิดที่ สิบสี่บาทสี่สิบ สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น สอง บาทคิดเป็น สิบหกจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่ สามนะ The Steel นะครับหรือว่าหุ้น The นั่นเองนะฮะ ที เอช อี นะครับราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ สองบาทห้าสิบแปด ตังค์เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่ สตางค์คิดเป็น สิบจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ สาม หุ้นสุดสวิงส่วนสวิงตัวที่สี่นะครับนั่นจะเป็นใครไม่ได้นั่นคือตัวของโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับหรือว่าตัวย่อคือ ซี เอช จี ราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ สามบาทเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ สตางค์เพิ่มขึ้น สิบสี่ สตางค์คิดเป็น สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ สี่ หุ้นสุดสวิงโดยทีมข่าวคัดสรรมาให้นะครับพรุ่งนี้จะเดินหน้าสวิงแค่ไหนนะครับผมเชื่อว่านักลงทุนนักเก็งกำไรก็ต้องติดตามกันหน้าจอหน้ากระดานกันให้ดีๆนะครับ